หนึ่งนาทีกับกปถ
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปีสำหรับรถยนต์รับจ้าง รถยนต์รับจ้างสามล้อ และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปี หลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ โดยให้ลดภาษีลงร้อยละเก้าสิบ จากอัตราที่กำหนดท้ายพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการอาชีพขับรถสาธารณะ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และราคาน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติที่พุ่งสูงขึ้น โดยอัตราภาษีประจำปีหลังปรับลดภาษีลงร้อยละเก้าสิบนั้น รถยนต์รับจ้าง น้ำหนักรถ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี หกร้อยแปดสิบห้า บาท ลดเหลือ หกสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อคัน รถยนต์รับจ้างน้ำหนักรถ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคัน ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท รถยนต์สามล้อรับจ้าง เดิมจัดเก็บภาษี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อคัน ลดเหลือ สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อคัน รถจักรยานยนต์รับจ้าง เดิมจัดเก็บภาษี ร้อย บาทต่อคัน ลดเหลือ สิบ บาทต่อคันครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม